ไหนขอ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 
ขอค่าก่อน ขอค่า
ขอค่าก่อนเร็ว
ขอค่ะ ทำตาปิ้งให้มีด้วย ปิ้ง ปิ้ง turn around ได้ไหม turn around เป็นหรือยัง
ขอก่อนเลย ขอยังไงคะ
หมด ขอทำตาปิ้ง ปิ้ง ปิ้ง อันอ้าปากกันหมดหรือยังคะ อ๋อยัง
เร็วเมมเมม
เมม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 
ไอวากินขนมปังไหม ปังปังไหม
เมมเมมไหมเมมเมมไหม
อ่ะขอก่อน ขอค่ะ ขอทำตาปิ้ง ปิ้ง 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 ปิ้งก่อน ปิ้ง
พยายามจะ turn around นะพยายามจะ turn around
Turn around เออหมุนหัวแทน
ออยเขาหมุนก็รอบนึง
เอา turn around turn around
เก่งมาก
ไหนขอก่อนขอ
เธอเอาอะไรให้ลูกกิน
เก็บปลา
ทำไมไม่เอาขนมปังเรา บีมเนี่ยนะเขาก็ยิ่งไม่ค่อยยอมกินข้าวอยู่
ไหนของไงของกัน
มันเมียบ่นเลย
นี่
เหมือนวิธี
ไหนขอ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 
ขอค่าก่อน ขอค่า
ขอค่าก่อนเร็ว
ขอค่ะ ทำตาปิ้งให้มีด้วย ปิ้ง ปิ้ง turn around ได้ไหม turn around เป็นหรือยังคะ หมุนตัวได้ยัง ไหนแลบลิ้นให้มามีดูก่อนอ้าปากอ้าปากก่อนหมดหรือยังอ้าปาก อ๋อ หมดแล้วนะ
เชิญเรา เอาลงในหัว เชิญเรา
มีเด็กให้มามีแกล้งเพิ่มแล้วเนี่ย
แล้วไอวาล่ะไอวาอยู่ไหน
เชิญเรา ขอกันขอ
ไอ้วาเขากินจนจุกเป็นชูชกอยู่นู้นเลย
โอ้ยขอ
ล้างก้นอยู่
ไม่ว่าใช่
ดู
ไหนอะมาเร็วมาหมดยังขอก่อนเลย ขอยังไงคะ
หมด ขอทำตาปิ้ง ปิ้ง ปิ้ง อันอ้าปากกันหมดหรือยังคะ อ๋อ ยังไม่หมดเลย turn around ได้ไหม ไหนป้าปุ๊ก turn around ทำยังไงคะ turn around อันไหนอัญญา turn around สิลูก turn around
สรุปว่าปุ๊กล้ม
turn around อัญญา turn around
จะในลาวได้ไหมลูก
turn around เขารู้นะ turn around
เอ อ
เนี่ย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 
ยืดอกแล้วลูก turn around turn around turn around ตึ้ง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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเชิญแล้ว
ใช่เลย turn around ยำ
มีแอนด้วยเหรอเมื่อกี้นะ แอนนะแอน โอ้ happy อะเนาะ แอน
เก่งจังเลยอ่ะ หืมวัดเออ เอาสิเอาสิ
เออ
เอาสิ
เด้งเด้งเหรอลูก
happy นะ happy ใช่ป่ะ ใกล้ละใกล้ละใกล้ได้ละ หมุนที่ลูกหมุน หมุนหมุนหมุน
เก่งค่ะเก่ง
ค่ะอ่ะขอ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 มานี่อีกอ่ะขอ
ขอ
อื ม
ท่าเดียวกับพี่ธีเลยอย่างเงี้ย ฮะ
อ่ะมาแล้วคนคนมาแล้ว
ขอ เอาขอเหรอคะ ยังไม่หมดปากเลย
เธอเอาข้าวป้อนดิเอาเอาเอาข้าวป้อนดิ
เมื่อกี้ลองละเหมือนรู้รู้เลย
อ่ะมัมมัมอาม อาม
ไงคะ
เอาไอวาไอวาขอมั่งสิลูก
ไอ้วาขอขอก่อน
ไอวา
ไอ้วาเขาไม่ได้อยากกินเขาจุกถึงคอหอยแล้วค่ะ
ไปกินนู่นไปกินนู่นเร็วแม่แม่
เมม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 
ไอ้วากินขนมปังไหมปังปังไหม
เมมเมมไหมเมมเมมไหม
อ่ะขอก่อนขอค่ะ ขอทำตาปิ้ง ปิ้ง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 ก่อนปิ้ง
พยายามจะ turn around นะพยายามจะ turn around เจ้าหมวย
ไหน
อุ้ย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 เอา
ไอวาอัญญา
ไอ้วะ เออว่าไงคะ
อุ้ยกระดุมน่ารักกระดุมเป็นรูปหัวดอกไม้
อืม
ไอวาอัญญา
อุ้ยอุ้ยเอาไปใส่โบมาแล้ว
อีกอันลูกอีกอันกันลูกบุกโบ
อันนี้อันนี้อันนี้อ๋อดู
อันนี้นี่ turn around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 
ดูดูอะไร
เธอดาวเมาด้วย
โอ้ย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 
อ๋อ เก่ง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 เอาไหมคะขอกัน
นี่ ยังไงอะ
อ๋อศูนย์ยังไม่ค่อยดีอ๋อ
นะเธอดาวเธอดาว
โอ้โอ้ โอ้โอ้ turn around ได้ไหมอ่ะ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 ไอ้วา
เอาไหม
ขอก่อนค่ะ
ขอค่ะ
ขอค่ะ
ขอค่ะขอก่อนเลย
ขอก่อนลูก
ขอค่ะ ขอค่ะใครชื่อไอวายกมือขึ้น
หุ่นใหญ่เลย
ใครอยากกินขนมปังยกมือขึ้น
ไหนเธอสอนที่เธอดาวก่อนไอ้ วะ
Turn around ไอวา turn around
ไอ้วะ
turn around แบบป้าปุ๊กดูนี่ turn around ดู turn around
ไหนไหนไหน
เธอเราแล้ว
นี่ เอาเอาเซเซไหวไหมเนี่ย ไปทางด้านนู้นเลยดีกว่า
เธอหมุนดิเธอ
turn
อ่ะอ่ะอ่ะ
หมุนดิ
around
turn around
turn around เออหมุนหัวแทนเอา
ออยเธอหมุนมารอบนึง
turn around turn around
เก่งมาก เก่งมากเลยมา
อ้ำ
เก่งค่ะ
อ้ำ turn around
อ่ะมาแล้ว
เอามาแล้วจะเดินไป turn around ไปมันไม่ได้สิลูก
ได้แค่ครึ่งรอบ เธอเราแล้ว โถ
ไม่ชงกันแล้ว
เมื่อกี้เขาไปโชว์
เออพยายามพยายามพยายาม turn around อยู่
เขาไปโชว์มนุษย์มาไหนได้ครึ่งหนึ่ง
สนุกสนุกสนุกทำได้ใหม่ๆ
หาเรื่อง
ออกมาแล้วไอ้มา
เอาเอาหมุนหมุน ไอ้บ้าเธอแล้ว
ไอ้บาขอค่ะ ขอ นี่
ชอบชอบเธอละลาวครึ่งหนึ่ง
ไอ้บามาขอแล้วมามี
อัญญาไอวายังเต็มปากอยู่เลย
อะไร
อัญญาขอค่ะ ขอค่ะไหนแลบลิ้นให้มามีดูซิหมดหรือยังคะอ้าปากสิลูก
อืม
เอาเธอละลาวอยู่เลยเธอละลาว
ชอบชอบเธอแล้วคนนี้
ได้ครึ่งหนึ่ง
อัญญา
อือหือ
เอาไหม อัญญามาแล้วยัง
คนสวยของพ่อ ยังไงคะ
ขอค่ะ ไหนมามีดูซิกินหมดหรือยังอ้าปากให้มามีดูหน่อย
อุ้ย
ไหนอ้าปากหน่อยค่ะ ทำตาปิ๊งกับปิ๊งทีหนึ่งแล้วให้เลย ปิ๊ง
ไม่ไหวแล้ว
ปิ๊ง
ก็ซิล่าเข้าสิง ไปดีกว่า
ดูท่าเดิน จกหลัง
สีน่ารักดี